เกมจะดีแค่ไหน แต่ไม่มีคนเล่นก็จบเห่ สิ่งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นกับบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่าโซนี่หรือเปล่า เพราะไม่ว่าจะเป็นเกมแฟรนไชส์ชื่อดังที่พยายามจะรั้งเอาไว้กับความพิเศษบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า อย่าง Final Fantasy ภาคที่ สิบหก หรือจะเป็นตัวภาคล่าสุดที่มารีเมคใหม่อย่าง Final Fantasy ภาคที่ เจ็ด Rebirth ที่หากใครได้สัมผัสก็ต้องบอกว่ามันคือตัวเกมตัวเต็งที่จะคว้ารางวัล Game of the Year ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ได้เลย เพราะผลงานตัวเกมนี้ถูกรังสรรค์ออกมาอย่างปานีตในแทบจะทุกด้าน จนตัวจุดด้อยที่อาจพบเจอให้เห็นได้บ้างนั้น กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่อยากมาคิดให้กวนใจกันเลยทีเดียว หรือจะเป็นตัวเกมคุณภาพระดับสูงของ PlayStation เอง ที่วางจำหน่ายในปีที่แล้ว ก็เป็นตัวเกมคุณภาพชั้นดี ที่มันมากับตัวเลขยอดขายที่บอกว่าเยอะมาก ในระดับ สิบ ล้านชุด หรือจะไปแตะถึง ยี่สิบ ล้านก็ตาม กับฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ก็อาจมองว่าเป็นรายรับที่ได้มาค่อนข้างมหาศาล แต่ในทางความเป็นจริง ต้นทุนในการพัฒนา หรือการใช้งบในการประชาสัมพันธ์ ที่ในวันนี้การแข่งขันวงการวิดีโอเกม มีความหลากหลายอย่างสูง มันก็ต้องใช้ตัวเงินอัดฉีดเข้าไปตามสื่อต่างๆ เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวได้เช่นกัน อย่างการซื้อตัวโฆษณาหรือ ad อย่างตัวเกม Rise of the Ronin ที่ขึ้นบนหน้าห้างมาบุญครองของประเทศไทย คงไม่ได้ให้ขึ้นมาโชว์แบบฟรีๆ ดังนั้นคำตอบมันก็คงตอบออกมาให้กับเหล่าเจ้าของแพลตฟอร์มนั้นๆ ได้ทราบอยู่แล้ว ว่าจำนวนผู้เล่นที่มีอัตราเติบโต ที่ต้องการจะให้เพิ่มขึ้นสูงทุกๆปี เหมือนกับตัวต้นทุนที่ขยับขึ้นทุกๆปี อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้กับโซนี่และสิ่งเหล่านี้ก็ออกมาเป็นตัวเลขที่พอจะทำให้โซนี่ประเมินหรือวิเคราะห์อนาคตได้ หากยังขืนปล่อยให้กับตัวเกมชั้นดี ที่เกมเมอร์ทุกคนต่างเอ่ยปากว่า ดีเยี่ยม สนุก และความรู้สึกความประทับใจเหล่านี้ ที่ได้ส่งกลับมายังบริษัทที่เป็นระดับมหาชน หรือระดับโลกอย่างโซนี่คงไม่ได้ต้องการเพียงแค่คำชื่นชมเพียงอย่างเดียว เพราะเหล่านักลงทุนที่เข้ามาลงทุนนั้น คงไม่ได้เอาสตุ้งสตังมาซื้อหุ้นกัน เพราะต้องการคำชื่นชมเหล่านี้หรอก แต่มันน่าจะเป็นตัวมูลค่าของตัวหุ้น และเงินปันผลที่จะต้องได้รับต่างหาก และเมื่อธุรกิจรายได้หลักของโซนี่ที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation เป็นหัวหอกอยู่ มันเริ่มที่จะออกอาการติดๆขัดๆให้เห็น แต่ถ้ามองในตัวแง่รายรับหรือรายได้ มันก็ไม่ได้แย่อะไร แต่หากมองในปีต่อๆไป ที่คู่แข่งในตลาดก็ปรับตัวด้วยการนำเสนอบริการสิ่งใหม่ๆ เข้ามามากขึ้น และโจมตีไปสู่ฐานกลุ่มผู้เล่นเกมของ Sony ที่ชื่อว่า PlayStation อย่างชัดเจน เหมือนกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ Sony กำลังจะขยับในแต่ละก้าวในวงการอุตสาหกรรมวิดีโอเกมนี้ช้าไปแล้ว โดยเฉพาะรูปแบบของตัวเกมของทีมพัฒนาที่มาจาก Sony เอง เหมือนจะตอบโจทย์แต่เหล่าเกมเมอร์เฉพาะกลุ่ม หรือช่วงอายุอายุหนึ่งเท่านั้น กับตัวเกมที่มีภาพกราฟิกตระการตา gameplay ที่ดุดัน เนื้อเรื่องที่เข้มข้น แต่หากเกมเมอร์เด็กรุ่นใหม่ที่เป็นฐานกลุ่มผู้เล่นที่มากที่สุดในปัจจุบัน แถมยังมีตัว community ที่แข็งแกร่ง พวกเขาเหล่านี้ในอนาคตต่อไปก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เขากลับมองว่ามันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น ในแง่ของตัวเกมที่มีภาพสวยบาดตาหยดย้อย แต่ต้องการรูปแบบของตัวเนื้อหาตัวเกม ที่มีเส้นเรื่องแบบโลกเปิด อย่างแนว live service ที่เล่นเกมเหล่านั้นได้แบบฟรีๆ และไปเสียค่าบริการตามที่อยากจะจ่าย ในรูปแบบของการบริการที่เกมนั้นๆมีให้ แทนที่จะต้องควักเงินจ่ายออกไปหลายพัน เพื่อที่จะเล่นเกมนั้นๆ และไม่รู้ว่าจะสนุกหรือถูกจริตตัวเองหรือเปล่า หรือความสนุกเหล่านั้นก็อาจจะชอบและโดนใจ แต่ความยาวของตัวเนื้อหาและความสนุกมันอาจจะจบไปเพียงแค่ ยี่สิบ สามสิบ ชั่วโมง ก็แทบจะไม่มีอะไรให้ทำกันต่อแล้ว กับตัวเกมนั้นๆ และรูปแบบเกมลักษณะแบบนี้แหละครับ ที่มันก็คือเอกลักษณ์ของค่ายเกมจากสตูดิโอของ PlayStation เองด้วย มันจึงไม่แปลกที่ตัวรายได้ หรือความยิ่งใหญ่ของ PlayStation ในยุค PlayStation ห้า หลังจากผ่านพ้นช่วงโควิดไปแล้ว มันเริ่มส่งผลกับสภาพตลาดทั้งโลก ให้พวกเขาได้เห็นว่าตัวเกมของพวกเขาที่สร้างออกมา ไม่ได้สร้างออกมาเพื่อเอาใจเหล่าเด็กรุ่นใหม่ ใช่ไหม แต่มาถึงตรงนี้ถ้าหากใครที่กำลังจะปิดตัวคลิปนี้เพราะรู้สึกถอดใจ หมดหวังกับความยิ่งใหญ่ของ Sony ก็อย่าเพิ่งปิดนะครับ เพราะ Sony เองก็มีแผนหรือตัวโปรเจกต์ที่วางไว้แล้ว กับการที่จะดึงดูดให้เกมเมอร์รุ่นใหม่ๆ เข้ามาสู่ระบบแพลตฟอร์มของ PlayStation Network ให้เพิ่มสูงขึ้น กับการวางสัดส่วนในการที่จะป้อนตัวเกม ในแนวที่ถูกใจวัยโจ ประเภท live service ด้วยการจัดสรรตัวงบประมาณด้านการ เงินที่พวกเขามี
This morning, for the first time in humanity's long and storied history,
อยู่ ก็ได้ทุ่มไปสุดๆ และเต็มกำลัง ตั้งแต่การเข้า ซื้อกิจการสตูดิโอเกม
Osiris did not rise.
Bungie
Its attack simulation has plunged the city into an endless nightmare.
ผู้สร้าง เกม Halo และ Destiny ที่ตัวเกมชื่อหลังนั้นก็เป็นเกมแนวที่ให้บริการแบบ
Osiris
live service ซะด้วย
one we must turn to.
และตัวสัดส่วนของการอัดเม็ด เงิน
He claims to be among the last of sacred slicers,
ที่ ให้ความสำคัญกับเกมแนว live service มันก็เริ่มมีสูงมากกว่าการให้ความสำคัญในการสร้างเกมแนวแบบเดิมๆ
those with the power to commune with machines.
เริ่มออกมาให้เห็นกันแล้ว ก็มีจำนวนที่มากขึ้นมากกว่าเดิม
Find him
ไม่ว่าจะเป็นการดึงเกมจากค่ายผู้พัฒนาจีน
before
ให้ port ตัวเกมที่มีความเป็นเอกสิทธิ์ให้แพลตฟอร์มของฝั่ง PlayStation เพื่อเป็นใบเบิกทางในการเปิดรูปแบบของการเล่นเกมแบบแนว live service ที่จะว่าไปมันก็มีความโดดเด่นมากกว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใดๆไปแล้วกับในเวลานี้ หรือจะเป็นการเริ่มปูทางในการสร้างสัมพันธ์อันดีกับตัวประเทศที่มีเกมแนว live service ชั้นนำทั้งในอดีตและปัจจุบันอย่างมากมาย เช่นค่ายผู้พัฒนาจากประเทศเกาหลีใต้ ที่จะไม่ได้มาแค่เกม Stellar Blade เพียงแค่เกมเดียวอย่างแน่นอน จากค่าย Shift Up และสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการนำเสนอตัวเกมของทางฝั่ง PlayStation มากขึ้น ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ และปีต่อๆไป เพื่อให้ทันกับเทรนด์ของวงการวิดีโอเกมในโลกใบนี้นั่นเอง และสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองในช่วงแรกเรื่องของการปรับตัว ที่ดูเหมือนจะเชื่องช้าของโซนี่ หากเราจะมองในอีกมุมหนึ่งก็จะบอกว่า ประสบการณ์ในวงการเกมคอนโซลระดับเกือบ สามสิบ ปี ที่ผ่านจุดสูงสุด และเกือบแย่ และก็กลับมายืนอย่างสง่างามได้อีกครั้ง มันเหมือนว่าโซนี่จะมีความเขี้ยวลากดินมากขึ้นกว่าเดิม กับการค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน สังคมของพวกเขาไปทีละนิด ไม่บูมบามเหมือนในยุคแรก จนเดี๋ยวนี้ใครจะสนล่ะครับ ว่าตัวเกมไหนเป็นตัวเกม Exclusive ของ PlayStation และมันจะลงให้ พี ซี ด้วยไหม ใช่ไหมล่ะครับ และนี่แหละครับก็คือมุมมองในอีกด้านที่ผมมองว่าโซนี่พวกเขาพร้อมแล้วกับการที่จะเปิดตลาดเกมเอาใจวัยโจหนุ่มน้อย สาวน้อย ส่วนหนุ่มใหญ่ที่ร่างกายหรือสังขารไม่ไหวแล้ว ก็คงได้เวลาผลัดใบ ในการเล่นเกมแบบชิลๆ slow life ก็ยังได้ เพราะระบบ PlayStation ก็ยังมีเกมมาป้อนให้เล่นไม่ขาดสายในทุกๆแนว และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
PlayStation.